สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณครูยุ้ยนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนในหน่วยอื่นๆนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า คุณครูชื่อว่าคุณครูปวรรัตน์รอดทองค่ะ My name is ปวรรัตน์รอดทอง คราวนี้คุณครูอยากรู้จักกับนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนมีชื่อว่าอะไรกันบ้าง What is your name? What is your name? ถ้าหากนักเรียนนะคะ ได้เจอกับประโยคที่ว่า What is your name? แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาอยากจะรู้จักชื่อนักเรียนนะคะตอนนี้นักเรียนว่าตามคุณครูก่อนนะคะ What is your name? What is your name? ว่าพร้อมๆกันนะคะ What is your name? ถ้าหากนักเรียนเจอประโยคนี้นะคะคำตอบที่นักเรียนจะต้องตอบเขากลับไปก็คือ My name is My name is ว่าตามนะคะ My name is แล้วก็ตามด้วยชื่อของนักเรียนนะคะ My name is ตามด้วยชื่อของนักเรียนค่ะ My name is My name is ปวรรัตน์รอดทอง What is your name? What is your name? คราวนี้เรารู้จักรูปประโยคกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีวิธีการเขียนอย่างไร ไปเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ขีดเส้นหน้าแล้วก็ลงวันที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ให้นักเรียนเขียนว่า Monday วันจันทร์นะคะ 31st 31 January เดือนมกราคม 2022 2022 ค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ มารู้จักกันเถอะ ถ้านักเรียนนะคะ อยากรู้จักใครสักคนหนึ่ง นักเรียนก็ต้องถามชื่อเขาใช่ไหมคะ ประโยคในการถามชื่อนะคะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ What W H A T What is I S is your Y O U R your name N A M E name อ่านว่า What is your name?
แปลว่า คุณชื่ออะไร What is your name? คุณชื่ออะไร ในส่วนประโยคคำตอบนะคะ เราก็จะเขียนได้ดังต่อไปนี้ค่ะ My M Y my name N A M E name is I S is แล้วก็ตามด้วยชื่อของนักเรียนค่ะ My name is ตามด้วยชื่อของนักเรียนค่ะ แปลว่า ฉันชื่อว่า My name is ฉันชื่อว่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างให้กับนักเรียนได้ดูกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
Hi, what is your name? What is your name? คุณชื่ออะไร
Hi, my name is น้ำ My name is น้ำ ฉันมีชื่อว่าน้ำ
ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ได้รู้ถึงรูปแบบของการเขียนประโยคคำถามที่ใช้ในการถามชื่อ และก็คำตอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือทำงานกันดีกว่าค่ะสำหรับงานชิ้นนี้นะคะก็คือให้นักเรียนนะคะบอกชื่อของตนเองพร้อมทั้งวาดภาพหรือติดรูปของนักเรียนก็ได้ค่ะ โดยนักเรียนเขียนว่า My name is และตามด้วยชื่อของนักเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนด้านล่างให้นักเรียนวาดภาพหรือติดภาพของนักเรียนก็ได้ค่ะ ตามตัวอย่างที่คุณครูให้ไว้เลยค่ะ